กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับกับอาจารย์มดรถแม็กนะครับผมวันนี้ก็มี L45 ครับพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นนะครับใบมีดผาน พวนนะครับผมตัวนี้ เป็นคันนี้ก็ขายตามสภาพนะครับอยู่ที่ 245,000 บาทนะครับผม ก็ดูรถได้ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับผมสาขาเมืองนะครับพี่น้อง ราคานี่ก็ขายตามสภาพครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งครับระบบ การเบิ่งรถมือสองกับเบิ่งไอนะครับผมว่ารถมีไอบ่ คันนี้ก็มีไอนิดนึงครับพี่น้อง แต่สุดแต่ก็ บ่ถือว่าหลายครับ ต่อไปก็เบิ่งน้ำดันนะครับเนาะว่าฝาโครงบ่ การอาการฝาโครงก็จะมีฟองอากาศขึ้นมาครับผม สภาพโดยรวมก็โอเคครับพี่น้อง สนใจก็ดูรถได้ที่ คูโบต้า ศรีสะเกษเราเจริญนะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ